นี่ผมก็จะไม่เปิดกล้องนะ ผมขี้เกียจเปิดกล้อง รู้อยู่ไอสัตว์ ไม่ต้องมาบอกกู เสียงใคร เนี่ย
แฟนอยู่ไสแฟนอยู่ไส
ซื้อแนวกิน
ฮะ
ซื้อแนวกิน
บอก
เออ
ถ้าเพิ่นมาบอกให้เพิ่นมาตัดผักเด้อบอกว่าเร็วๆ
เออ
เออซ้ำนี่ล่ะ
อืม ต้นหอมโทรมา ทุกคนต้นหอมโทรมานะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วง ต้นหอมโทรมา เลือกตัวสีฟ้าอวตารลอบเอเธอร์ กูสกลายเป็นแมวอวตารแล้ว มันมักมีคำนี้ติดปากเสมอ นั่นก็คือแมว โอเค ตัวผู้ชาย โอเค กูได้ตัวแล้ว มาช้าเปอร์ชั่น เข้ามาในโลกนี้ก่อน กูขอแบบสมจริงได้ไหม กูขอแบบสมจริงได้ไหม อืมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกกดไปเถอะ YouTube มันเนี้ยมันจะยาวหน่อย ผมก็เลยต้องมาทำเป็นวิดีโอ ให้มันยาว อ่ะค้าง ค้าง ค้างแล้วชิบหายเอ้ย ค่อยเริ่มต้นใหม่